โอ้ กับดักแมลงวัน มันเยอะมากเลย แมงวันเยอะมาก เจาะรู เจาะรู ใส่เศษอาหาร ใส่อะไร เนื้อไก่ แมงวันบินเข้าไปตามรูนี้ แล้วก็เวลาจะบินหนีก็จะบินหนีไปสู่ที่แสงสว่าง ก็จะเข้าไปในนี้ แล้วก็บิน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  แล้วก็ตกลง ก็จะมาอยู่ในนี้ เยอะมาก นี่เยอะมากนะครับ บินบินอยู่ มองเห็นไหม อ๋อ มันทึบหมดแล้ว นี่แมงวัน เยอะมาก ในนี้ก็หลาย เยอะมาก วู้ มันทับถมกันอยู่หลายชั้นมาก ก็ใช้ได้ผลเนี่ย มันกำลังบินอยู่ตรงบนฝาเขียว มองเห็นไหมเอ่ย เดี๋ยว อ้าว มาทางนี้ละ เนี่ย สองตัว สามตัว อยู่บนฝาเขียว กระป๋อง บนกระป๋องปุ๊บ แล้วก็น่าจะเข้าไป นั่น เข้าไปแล้วหนึ่งตัว เข้าไปแล้วปุ๊บ พอเข้าไปข้างในปุ๊บ ก็จะต้องบินหนีไปนู่น เข้าไปนู่นแล้ว บินหนีเข้าไปนู่นแล้ว ก็จะอยู่ในนั้น ก็ถ้ายังมีแรงพอแล้วก็ฉลาดพอก็จะบินออกกลับมาแล้วก็ออกทางรูได้ แต่โดยส่วนมากก็จะเข้าไป เพราะข้างในมันมืดๆหน่อย เขาก็จะบินไปหาที่สว่างก็คือข้างใน เพราะว่าเจาะรูทะลุกันไว้ ข้างในนี่ก็จะมีเศษอาหารนะครับ ก็ยังมีอยู่ในนี้เนี่ย เคาะเคาะเคาะปุ๊บ ไปแล้วนู่นน่ะ อยู่ในนี้บินอยู่นะครับ นี่ก็เช่นกัน แมงวัน โอ้โห ไอ้นี่หัวแดงหัวเขียวเต็มไปหมดเลยครับ ตัวใหญ่มาก ก็จะตอมแล้วก็พยายามหาทางช่องทางเข้าไป ดูว่าจะเข้าไหมนะครับ ว่าจะเข้าไหม ดูตัวนี้สองตัว เข้าไหม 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 เข้าไปสิ เข้าไปแล้วนะครับ ทางนี้ก็มี ทางนี้ก็มี เอ้า ดูเข้าไปดิ เข้าไป หัวแดง เข้าไปดิ เข้าไปสิ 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 เข้าไป ไอ้ตัวเล็กเข้าไปแล้ว ตัวเล็กเข้าไป อ้าว ตัวใหญ่เข้าไปแล้วฝั่งนู้น เข้าไปแล้ว เยอะมากครับ เข้าไปแล้วทั้งหมดแล้ว เข้าไป เข้าไปปุ๊บแล้วก็จะบินไปทางนู้น เดี๋ยวนี้จะเข้าไปไหม เนี่ย มีอยู่ข้างในอยู่นะครับ ดูตัวนี้ เข้าไปแล้วเห็นไหมครับ เข้าไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บ บินไปทางนู้นแล้วเห็นไหมครับ ก็จะอยู่ในนี้ ก็จะบินอยู่บนนี้ บนนี้แล้วก็ลงไปนะครับ ถือว่าใช้ได้ผลนะครับ เยอะมาก ดู มันเยอะมาก นี่ครับ นี่ครับ โอ้ สุดยอดมากนะครับ ส่วนแบบเดิมแบบนู้นก็ใช้ได้เหมือนกันครับ แต่ว่าไปซื้อมาเรื่อยๆ อันนี้ก็คือ